สวัสดีครับ ลองมาชมคันนี้กันนะครับ Triumph Bonneville T หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กว่ากิโลนะครับ ตัวรถสภาพเดิมๆนะครับ เจ้าของดูแลรักษามาอย่างดีนะครับ สภาพดีมากนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยสภาพดีจากร้าน เค พี Pro Superbike ครับ